กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Hay Day เนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะหรือว่า อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาปั้น ไอ ดี เหมือนเดิมเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็เลเวลเจ็ดแล้วเนาะ ก็วันนี้จะมาปั้นให้ไปต่อนะ แล้วก็ขอขอบคุณจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผลตอบรับสำหรับผมถือว่าดีมากเลยนะร้อยวิวอ่ะ ก็เลยมาต่อกันเลยนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถกลับไปดูได้นะครับ งั้นวันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เลเวลเจ็ดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาส่ง quest กันก่อนนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็เงินมีแค่สองร้อยเองเนาะ ถือว่าน้อยมากเลยเนาะ ตอนนี้คือผมต้องการเงินมากๆเลยเนาะ เอาไปซื้อของได้หลายอย่างเลยเนาะแชท ไอดีเริ่มต้นส่วนใหญ่เราจะประสบปัญหาเรื่องเงินกันเนาะ เงินช่วงต้นเกมโคตรจะสำคัญอ่ะ ผมจะเอาไปซื้อนู้นด้วยนะไอเครื่องผลิตน้ำตาลอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดผมยังไม่มีเนาะ แล้วก็เวลต่อไปมันได้ที่ทำป๊อปคอร์นนะ ก็เลยต้องเก็บเงินไว้นะ ร้านค้าของตกแต่งนี้ช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสเนาะ ของก็จะมีเยอะมากเลยนะ เผื่อใครอยากตกแต่งฟาร์มก็เป็นธีมคริสต์มาสได้เลยเนาะ ของที่ใช้เงินก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นของที่ใช้เพชรเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปบ้านของเก๊กกันก่อนนะครับทุกคน ก็ของราคามันถูกมากเลยเนาะ ก็เนี่ยเจ็ดบาทห้าบาทเอง ซื้อมาหมดเลยเนาะ เหมาไปเลย ตอนนี้ผมก็เลเวลเจ็ดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาส่ง quest ข้าวโพดหน่อยเนาะ ก็ ก็ระหว่างนี้เรารอรถกลับมาเนาะ เราก็จะเลเวลแปดเลยเนาะ รถมาแล้วผมกดรับไปเลยเนาะ ก็เลเวลแปดละ นี่ได้ป๊อปคอร์นมาด้วย ก็แต่ว่าเงินผมไม่พอเนาะ ตอนนี้มีแค่สามร้อยห้าสิบเอง ก็เดี๋ยวจะวางเครื่องนี้ไว้ก่อนเนาะ เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับทุกคน ก็วางไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักแป๊บเนาะ รู้สึกว่าด้านหน้าผมจะอึดอัด มัน มันแออัดไปนิดหน่อยเนาะ ก็ขออนุญาตไว้ของอะไรมาด้านหลังหน่อยเนาะ แล้วก็ผมจะย้ายเครื่องทำขนมปังหน่อยเนาะ มันรู้สึกแบบไม่ค่อยสวยนะ วางแล้วแบบ <laughs> ที่มันแคบเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะเซอร์ มาเนาะ เดี๋ยวเรามาหมุนวงล้อ spinner กันหน่อยเนาะ นี่แจ็คพอตเนี่ย วงล้อเสี่ยงโชคเนี่ย ได้แน่นอนสามดาว หมุนไปเลย เหมือนว่าจะ จะได้เลย โอ้ ได้นมเนาะ ก็โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะกดรับชมโฆษณาไปเนาะ ให้ได้อีกทีนึงเนาะ หลังจากรับชมเสร็จเราก็มาหมุนต่อกันเลยเนาะ ก็ได้เป็นอ่าดัว ก็ดีอยู่ ถือว่าดีนะ ไม่ต้องเสียเวลาไปทำอยู่ ผมจะมาเก็บกล่องด้านหลังต่อเนาะ ก็ได้เป็น ที เอ็น ที เนาะ ก็หลังจากได้มาก็ขออนุญาตไประเบิดหินเลยเนาะ หลังจากระเบิดหินก็ขออนุญาตมาตัดต้นไม้ต่อเนาะ มาเคลียร์พื้นที่หน่อย ด้าน ด้านขวา หลังจากผมเคลียร์พื้นที่เสร็จเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับของหน่อยเนาะ เป็นรายวันเนาะ แล้วก็กดชมโฆษณาไปเลยเนาะ ได้เป็นน็อตด้วย แล้วก็นี่เลยเนาะทุกคนอย่าลืมเนาะ อย่าลืมไปรับเพชรฟรีด้วยนะครับ ได้สิบเพชรเลยเนาะ ถือว่าโคตรเยอะอะสิบเพชรอะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ หลังจากได้สิบเพชรเนาะ ผมก็จะมาเปิดกล่องต่อเนาะ กล่องนี้ใช้สิบเพชรพอดีนะ ส่วนของด้านในก็จะมีเป็นเพชรกับไม้เนาะ แล้วก็มีพวกน็อตกับเทปด้วยเนาะ ก็เอาไว้ขยายฟาร์มเนาะ มาเราเปิดกันเลยเนาะ ของที่ได้จะเป็นอะไรมาดูกัน ปึ๊บโอ้โหได้ไม้นะก็โอเคอยู่นะเอามาขยายฟาร์มได้นะอัปเกรดฟาร์ม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปผูกบัญชี ไอ ดี เกมหน่อยเนาะมันก็จะได้เป็นรูปปั้นหมูนะครับตอนนี้ผมก็ผูก ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้เป็นทางด้านรูปปั้นหมูนะเอามาตั้งไว้ที่ที่ประมาณนี้เนาะครับเช็ด นี่ผมตั้งไว้ตรงนี้เลยเฟี้ยวดีก็หน้าบ้านเลยเนาะ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตส่ง quest หน่อยเนาะนี่ส่งไปเลยลงสีคุณไหมนะ ก็จะได้เป็นสี่สิบเหรียญกับสี่สิบ อี เอ็กซ์ พี เนาะ ช่วงนี้ขาดแคลนเงินก็เราจะมาขายของกันต่อเนาะจะขายเป็นไข่ไก่กับนมวัวแล้วกันเนาะเช็ด ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าขายหมดเราก็จะได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะก็เยอะมากครับ โอเคครับหลังจากผมรอเวลาสักแป๊บเนาะ ก็ขายหมดพอดีเนาะเราก็จะไปรับเงินกันเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทจุกๆเนาะ โอเคครับหลังจากช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมก็จะผลิตของและเอามาส่ง quest เนาะจะได้เป็นเลเวลเก้าเร็วๆเนาะ แล้วก็จะได้เงินมาอัปเกรดฟาร์มด้วยนะครับทุกคน หลังจากเรารอรถมาเนาะแล้วก็กดรับไปเลยเนาะแล้วก็เงินจำนวนเงินตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดสามร้อยหกสิบสี่เนาะผมก็จะมาอัปเกรดเพิ่มความจุกันหน่อยเนาะ อัพไปเลยเนาะเช็ด จะได้เพิ่มความจุเนาะจากห้าสิบตอนนี้ผมเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วเนาะก็เยอะมากอะ หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วเนาะเดี๋ยวเราข้ามไปอีกทีตอนที่ผมเวลเก้ากันเลยเนาะ ผมก็จะขออนุญาตส่ง quest แล้วก็ผลิตของมาขายเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนของที่เราจะได้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เหมือนว่าเขาจะมีสอนอะไรนิดหน่อยด้วยเนาะ นี่เป็นกิจกรรมเนาะว่าบอกเขาจะบอกเราว่ามีกิจกรรมอะไรมั่งเนาะก็กดเปิดให้หมดเนาะได้เงินมาเพิ่มอีกสิบบาทนะครับ ผมก็จะขออนุญาตมาขยายที่ดินเพิ่มกันหน่อยเนาะจะได้ปลูกของมากขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขายไข่ไก่นะในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกดโปรโมทไปเลยเนาะสินค้าจะได้ออกเร็วๆเนาะ เหมือนจะขายออกแล้วเนาะก็โคตรเร็วอ่ะทุกคนแป๊บเดียวเองนะยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะรอบนี้ขายออกเร็วมากนะ นี่ต่อไปเลยผมจะสร้างเครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราข้ามไปช่วงเวลาแปดชั่วโมงกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเช็ด ก็ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแปดชั่วโมงแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับทุกคน นี่ได้มาแล้วเครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็ที่ทำน้ำตาลเนาะหลังจากที่ได้มาแล้วเราก็กดผลิตกันเลยนะทุกคนนี่ผลิตไปเลย จะได้มาส่ง quest กันด้วยเนาะนี่มี quest level สองร้อยอยู่อะที่ไม่ได้สองร้อย อี เอ็กซ์ พี เนาะ ก็ได้เยอะมากอะ แล้วก็นี่ผลิตเนยไปด้วยเนาะ มาแชทเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันต่อเนาะก็รับชมโฆษณาไปเลยเนาะก็ได้มาเป็นเทปเนาะแชท มาเนาะแชทเดี๋ยวเราไปบ้านของเกกันหน่อยเนาะเพราะว่ามันรีวันละที่จริงแล้วคลิปนี้ผมอัดไปสองวันได้นะครับทุกคน แล้วก็เอามาพากย์เสียงทีหลังเนาะ กดรับไปเลยเนาะแชท แล้วก็ก่อนนอนผมได้ตั้งขายของไปด้วยเนาะก็มีลูกค้ามาซื้อละได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทเนาะ กดรับมาเลย มาเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันหน่อยเนาะสามเพชรเองนะครับทุกคนก็อยากได้เพชรอะ แต่ของที่ได้เป็น ที เอ็น ที เนาะก็โอเคอยู่ไม่เป็นไรเนาะเอามาระเบิดหินเหมือนเดิมเนาะ ก็ขยายฟาร์มไปเรื่อยๆนะช่วงนี้ มาเนาะเดี๋ยวเรามาส่ง quest กันหน่อยนะครับทุกคน ก็จะส่งให้หมดไปเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรารอรถมากันนะทุกคนนี่ส่งกดกดส่งให้หมดไปเลย นี่รถมาละ มาดูกันนะเวลผมจะเป็นเท่าไหร่ ผมส่งไปเยอะมากอะ เอ็ก พี กับเงินผมได้เยอะมากเลยเนาะ โอ้โห ขึ้นมาเวลสิบอะแชท จากเวลเก้านะ เวลเก้านิดเดียวอะขึ้นมาเวลสิบอะ ถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาซ่อมซ่อมอันนี้หน่อยนะ มันเป็นละแวกละแวกบ้านนะ ก็คือกิวนั่นแหละทุกคน แล้วก็วางฟาร์มหมูไปเลยเนาะ ก็ต่อไปเราจะมาเลี้ยงหมูเนาะ แต่ตังค์ไม่พอเนาะ ขาดตังค์นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเพิ่มนะครับแชท นี้ส่งไปเลยเนาะ หาตังค์เลี้ยงหมูหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอรถมากัน ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมขอส่งของให้ลูกค้าหน่อยเนาะ ได้สามสิบสามบาทนะ นี่แล้วก็ได้สามห้านะ จากนั้นก็กดรับรถเลยเนาะ โอเคครับแชท จำนวนเงินตอนนี้ผมพอแล้วเนาะ ก็กดวางหมูแล้วก็ให้อาหารหมูไปเลยเนาะ โอเคครับ ก็ อี พี นี้ผมขอจบไปที่เลเวลสิบแล้วกันเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากเพิ่มเพื่อนผมนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนมาเลยเนาะ ก็ ยู ไอ ดี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้เนาะ มาขายของกันได้นะ ก็ใครอยากขายของอะไรผมก็เพิ่มเพื่อนมาก่อนเนาะ แล้วก็มาขายกันได้นะ ผมกดกดรับทุกคนนะ <laughs> ก็ตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อนเลย โอเคครับ ก็คลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามเนาะ ก็มุ่งไปสู่ หนึ่งพัน ซับนะ ก็โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับทุกคน ก็คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ